สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทอดไข่ดาวกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนๆมาทอดไข่ดาวทอดยังไงให้กรอบ จริงๆแล้วนะคะ เวลาการที่เราทอดไข่ดาวเนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆเลยว่าเราจะทอดยังไงให้มันกรอบตามแต่วิธีที่เราสะดวกนะคะ แต่ว่าก็มีหลายๆคนที่ทอดไม่เป็นเหมือนกันนะ บางคนทอดแล้วกลายเป็นว่าอยากได้ไข่ขาวกรอบๆแล้วก็ไข่แดงไม่สุก แต่บางทีทอดแล้วกลายเป็นว่าสุกไปหมดทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยนะคะ จริงๆแล้ววิธีการของเรามันง่ายมากๆเลย ก็วันนี้ก็จะเอามาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆดูละกันเป็นคลิปง่ายๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นคลิปง่ายๆสักนิดนึงนะ อาจจะเป็นพวกแบบเมนูไมโครเวฟหรือว่าเป็นเมนูอะไรที่แบบไม่ได้ใช้วัตถุดิบเยอะนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่นอกสถานที่ก็เลยแบบ ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะ แต่ก็จะพยายามทำคลิปแบบเทคนิคต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ช่องของเราจะได้ไม่เงียบเหงาเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทอดไข่ดาวให้กรอบกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆเราจะตอกไข่ใส่ถ้วยเอาไว้ เพราะว่าเราจะไม่ตอกลงไปในกระทะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไข่ที่เราจะเอามาดาวเนี่ยมันเน่าหรือเปล่า ถ้าเน่าแล้วเราตอกลงไปในน้ำมันร้อนๆ มันจะกระเด็นไปทั่วเลย คือไข่มันจะระเบิดนะคะ แล้วก็ มันก็จะสกปรกแล้วก็เลอะเทอะนะ แล้วกระทะของเราก็จะมีกลิ่นของไข่เน่าด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ ตอกใส่ลงไปในถ้วยแยกแบบนี้นะคะ แล้วค่อยเอามาดาวนะ ตอกเตรียมเอาไว้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตั้งกระทะ เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป เวลาดาวไข่เนี่ยเราจะชอบใส่น้ำมันให้มันเยอะนิดนึงนะ ไข่ดาวของเรามันจะได้สวยๆนะคะ แล้วก็เปิดเตาได้เลย เอาใหม่ เราต้องรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนจัดถึงจะใส่ไข่ลงไปนะ ไม่งั้นมันจะไม่กรอบนะคะ พอน้ำมันร้อนแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยเทไข่ลงไป เนี่ยนะคะ พอขอบของเขาอะเริ่มมีความกรอบเริ่มเป็นสีน้ำตาลอะเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าอยากได้ไข่แบบ สุกที่แบบไข่แดงสุกน้อยมากเนี่ย เราก็ทำวิธีนี้ก็ได้ ก็คือใส่ไข่ขาวลงไปก่อน พยายามให้ไข่ขาวลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอไข่ขาวเขาเริ่มแบบมีความเซ็ตตัวเราก็ค่อยเทไข่แดงลงไปทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราทอดจนไข่ขาวเขากรอบแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเอาไปเสิร์ฟได้เลย วิธีนี้ก็ทำให้ไข่แดงสุกน้อยมากนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นไข่ดาว2แบบที่เราเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ทอดยังไงก็กรอบแน่นอน กรอบนอกแล้วก็ตัวไข่แดงเนี่ยยังมีความเหลวแบบเป็นไข่ที่ยังไม่สุกเลยนะคะ หรือว่าแบบนี้ก็จะมีความแบบเป็นไข่ยางมะตูมอะที่จะด้านนอกของไข่แดงอะจะมีความสุกนิดหน่อย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะไหลเยิ้มอยู่นะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ ใครชอบกินไข่ดาวกรอบๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ รับรองว่าทอดออกมาแล้วกรอบแน่นอนเลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ